สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coco Smile นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการซื้อสติกเกอร์ไลน์นะครับ แบบไหนนะครับถึงจะได้สติกเกอร์ไลน์นะครับ ราคาถูกนะครับ สำหรับนะครับวิธีการซื้อสติกเกอร์ไลน์เนี่ยจะมีอยู่ สอง แบบนะครับ ก็คือนะครับ วิธีการซื้อเหรียญนะครับ เพื่อมาแลกซื้อสติกเกอร์ไลน์นะครับ หรือว่านะครับเข้าไปที่สติกเกอร์ไลน์โดยตรงนะครับ แล้วเราซื้อโดยตรงนะครับกับ สติกเกอร์ไลน์เลยนะครับ อ่า เพื่อนๆอาจจะงงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปทำให้ดูเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ ของเราก่อนนะครับ อ่านี่นะครับ พอเราเข้ามาที่แอป ไลน์ ของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมมาเลือกที่คำว่าหน้าหลักนะครับ อ่านี่นะครับ นี่ครับ วิธีการซื้อสติกเกอร์ไลน์เนี่ยก็คือนะครับ พอเราเข้ามาที่หน้าหลักเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรามาดูที่คำว่าสติกเกอร์ไลน์เนี่ยนะครับ ให้เราแตะเข้าไปนะครับ อ่านี่นะครับ พอเราแตะเข้ามาที่หน้าสติกเกอร์ไลน์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเลือกที่คำว่า จัดอันดับเนี่ยนะครับ มันจะได้เรียงนะครับสติกเกอร์ไลน์ สมมุตินะครับ ของนะครับ ที่เราซื้อโดยตรงนะครับ สมมุติผมจะเอาสติกเกอร์ลายหมีพูอันนี้นะครับ ก็คือนะครับห้าสิบเหรียญเนี่ยนะครับ แตะเข้าไปนะครับ อ่านี่นะครับ เขาจะบอกนะครับ ราคานะครับ ลายสติกเกอร์นะครับ อันนี้ก็คือห้าสิบเหรียญนะครับ ถ้าเป็นเงินนะครับ ที่เราต้องจ่ายนะครับ ก็คือนะครับสามสิบบาทนะครับ ห้าสิบเหรียญนะครับ เท่ากับนะครับ สามสิบบาทนะครับอ่า และอีกอันนึงนะครับ ก็คือนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะไปเลือกร้อยเหรียญให้ดูนะครับ อ่าสำหรับสติกเกอร์อันเนี้ย นะครับ มีราคาร้อยเหรียญนะครับ เดี๋ยวแตะเข้าไปดูนะครับ อ่านี่นะครับ
สวัสดีปีใหม่
พอนี้นะครับสติกเกอร์นะครับ อันเนี้ย ร้อยเหรียญนะครับ ก็เท่ากับเราต้องจ่ายนะครับ ก็คือราคานะครับหกสิบบาทนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหนึ่งวิธีนะครับ วิธีนี้ก็สามารถซื้อได้โดยตรงเลยนะครับ เนี่ยถ้าเรากดซื้อก็คือซื้อได้โดยตรงเลยครับหนึ่งร้อยเหรียญนะครับหกสิบบาทนะครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่าเรานะครับไปนะครับซื้อเหรียญนะครับ เพื่อเข้ามาซื้อสติกเกอร์ไลน์นะครับ ผมจะกด back กลับนะครับ พอผมกด back กลับเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เราจะมาอยู่ที่หน้าหลักนี่นะครับ แล้วให้เราเลือกนะครับที่รูปนะครับ ฟันเฟืองนะครับ ด้านมุมบนนะครับ ขวามือนะครับ แตะเข้าไปนะครับ พอเพื่อนแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับมาเลือกที่คำว่า เหรียญนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ อ่าพอเพื่อนแตะที่คำว่าเหรียญนะครับ ก็นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกนะครับ ที่คำว่านะครับ ซื้อเหรียญเนี่ยนะครับ แตะเข้าไปนะครับ เพื่อนๆจะเห็นไหมว่า อันเนี้ย ถ้าเรามาเหรียญนะครับ ห้าสิบเหรียญนะครับ เท่ากับ ยี่สิบเก้า บาทนะครับ ถ้าสติกเกอร์ไลน์เมื่อกี้นะครับ ห้าสิบเหรียญนะครับ ห้าสิบเหรียญนะครับ เท่ากับนะครับ สามสิบ บาทนะครับ อ่า นี่นะครับ ถ้าเรานะครับซื้อเหรียญนะครับในไลน์เนี่ย ห้าสิบเหรียญครับ ยี่สิบเก้า บาทครับ เท่ากับนะครับ ถูกกว่า หนึ่ง บาทใช่ไหมครับ แล้วนะครับ อ่า แล้วถ้าหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ย ก็ราคานะครับ ห้าสิบเก้า บาทนะครับ ถ้าเราไปซื้อในสติกเกอร์ไลน์โดยตรงนะครับ เมื่อกี้นะครับ หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ เท่ากับนะครับ หกสิบ บาทนะครับ ซึ่งนะครับ ถ้าเราซื้อเหรียญในนี้นะครับ ก็ ห้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ถูกกว่า หนึ่ง บาทนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ว่านะครับ เพื่อนๆจะซื้อสติกเกอร์ไลน์แบบไหนนะครับ แล้วได้ราคาถูกกว่ากันนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ไปลองซื้อนะครับ หรือว่าลองทำตามวิธีผมเนี่ย แล้วได้หรือไม่ได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับ และนะครับที่สำคัญนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์นะครับ กดถูกใจนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆครับ ในการทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ